สวัสดีครับ ครับวันนี้ก็ มาถ่ายข้าว ที่เคยทำไว้เมื่อสักเดือนสองเดือนที่แล้ว ตอนนี้สวยงามมากเลยนะครับ นี่ขนาดน้ำท่วมนะเนี่ยน้ำท่วมไปสองสามวัน กำลังออกรวงเลย เป็นข้าวไม่ไม่ใช้สารเคมี อันนี้ก็เป็นเวลาประมาณสองโมงเช้านะครับอากาศดีมากๆเลย ตรงนี้ลมในมีน้ำ นิดหน่อย เดี๋ยวจะลองมาเอาเบ็ดมาลงปลาดู บรรยากาศท้องไร่ท้องนา อากาศดีเย็นสบายครับน่าอยู่น่าพักผ่อน อยู่ในกรุงเทพไม่น่าอยู่ ควันพิษสารพิษเยอะเหลือเกิน กับต่างจังหวัดก็หาปูหาปลาหลังบ้าน แค่นี้ก่อนนะครับ อุ้ย นอหลุด นอหลุดเจดาเนี่ยจะรอดไหม โอ้มันเอาน้ำรถมาให้นี่ เพราะยังไม่มี พี่เขาสั่งมะพร้าวน้ำหอมมาจากไหนก็ไม่รู้ ค่าขนส่งสองพันกว่าบาทมาส่งเมื่อวาน เมื่อวานที่ยี่สิบสองตุลาสองพันห้าร้อยสามสิบหกและหกสาม เออมาปลูก มีสวนหลังบ้าน ปลูกไป ยอดหักอันนี้ แยก ต้องแกะพื้นพลาสติกออกคู่มือบอก แล้วเอาไปไว้ใน แสงลำไร รดน้ำเช้าเย็น แสงลำไร มะพร้าวน้ำหอม แผงเงินนั่งค่าส่ง เอ้าไม่ใช่นี่ปะ อันนี้เป็นคู่มือการปลูกนะครับ มีคู่มือด้วย เดี๋ยวจะไปเก็บไว้ตรงนู้น เพราะว่า เขาบอกว่าให้ไป ในแสงลำไร น้ำที่ หอบแล้ว นี่ก็เป็นบริเวณ ที่ปลูกอะไรเนี่ย กล้วยอ้อย หวานไป หางก็ปากกล้วย เป็นที่รอบบริเวณบ้านเพิ่งสร้างใหม่ อันนี้ก็ไม้สักทองทั้งหลัง เกือบสี่ล้านเบ็ดเสร็จ สร้างเสร็จถูกหวย หกเจ็ดล้านได้บ้านฟรีครับพี่น้อง อ่ะทีนี้มาดูเดี๋ยว เอาเลย พอดีเขาให้คู่มือไปเปิดอ่านคู่มือมาเดิน จากถ่ายข้าวในนาเมื่อกี้ ก็เดี๋ยวจะ ตัดต่อเป็นต่อเนื่องกันเลยเก็บไว้ดู ลมเย็นๆข้าวหน้าหนาวแล้ว ยี่สิบสามตุลา สองพันห้าร้อยหกสิบสามเวลา ประมาณเก้านาฬิกา ในคู่มือบอกว่าให้ เอา มันจะมีถุงพลาสติก เขาจะห่อ เอาพลาสติก ห่ออันนี้มาขนส่ง ทั้งหมดสามสิบต้น ค่าขนส่ง สองพันหกร้อย รับมาเมื่อวานเย็นก็เลยยังไม่ได้อ่านคู่มือ เอาแค่ ออกจากลังลังมีสองลัง เสียสองต้น เมื่อกี้เดินจากในนาหน้าบ้านเนี่ย เลยมาดู แกะพลาสติกออกมีคู่มือการปลูก ซึ่งผมเหน็บไว้ข้างหลังที่ตูด เดี๋ยวจะอ่านให้ฟัง อันนี้เก็บไปก่อน ในคู่มือบอกว่าให้แกะออกทันทีรดน้ำทันที เท่าไหร่เท่าไหร่มีวิธีการปลูก เรานึกว่าได้กล้วยไอ้ได้มะ มะพร้าวมาแล้วก็ปลูกได้เลย เขาบอกมา เดี๋ยวผมจะเรียงกันไว้ตรงนี้ แล้วก็รดน้ำ แสงลำไรน่าจะ กล้วยน่าจะได้โอ้ย นี่ก็ใบอันนี้หน่อยนึง อันนี้โยกคอน เกิดจากการขนส่ง เสียสอง อุ้ย ก้ม ไม่รู้ จะรอดไหม แต่ก็ไม่รู้จะจะเก็บไว้ เดี๋ยวให้เวลาเขา รักษาเองเราแค่รดน้ำ ดูว่าจะรอดไหม นี่ก็ ระวังไก่ ทีนี้ผมจะ ไปลากสายยางมา แล้วรดน้ำ ไปด้วยกันถือกล้องไปด้วย โอ้ เมื่อคืนพอได้ดื่มน้ำลำไยไปเยอะ แห้งเลย อันนี้น้ำเราก็อยู่ตรงนี้ ไม่รู้ว่าสายยางจะถึงไหม เปิดไปเลย ไม่ต้องดูหลายรอบ ถ้าไม่ถึงผมคงจะเหนื่อยแล้วแหละ ถึงมันอ้อ ไม่ถึงจ้อย ครับเวรละกู มาไว้ไกลน้ำ <laughs> น้ำเรามาได้แค่นี้นะครับ เพราะนั้นผมจะต้องหา ก่อน ตักน้ำ ปิดน้ำก่อน อันนี้ก็ตรง นาข้าว พอดีต่อเนื่องที่แรกว่าจะทำ อันเดียวเก็บไว้ดู อันนี้ ไปดูเองเก็บไว้เป็นหลักฐาน ไว้เป็นพยาน ตอนขึ้นศาล <laughs> เฮ้ยว่าปะ อยู่คนเดียวไม่รู้เขาไปไหนกันหมด ไอ้ฟุยก็เมียไปไหนก็ ป้าป๋าก็อยู่ห้องป้าป๋า ห้องนะ อันนี้ก็เป็นห้องครัวด้วยเนี่ย ห้องครัวของเรา น่ามาไว้ตรงนี้เนาะผม ลงผิดที่ นะ ออกกำลังกายไปในตัว จริงๆน่ามาไว้ตรงนี้นะ แสงลำไรไหม ในคู่มือบอกว่าเอาไว้ในแสงลำไร คือเมื่อวานเอามาลงตรงนี้ เนี่ยตรงกล่องเนี่ย บริษัทขนส่ง บริษัทหนึ่งที่ มีโลโก้นี้ เปิดน้ำ แล้วก็ ไปตวงน้ำตรงนู้น แล้วก็รถ แต่ผมไม่ได้อยู่ประจำนะ ถ่ายคลิปไว้เป็นหลักฐาน แล้วก็บอกน้องมันถ้าผมกลับกรุงเทพ แต่ถ้าผมอยู่ก็คงจะทำเอง โอ้ย ระยะทาง ไกลเป็นร้อยไมล์ <laughs> อากาศเริ่มเย็นแล้วหนาวแล้ว วันนี้ ว่าจะลงไปปลาในคลองข้างหลัง น้องชายมันไปเอา ได้มารับตัวสี่ห้าโลเหมือนกัน น้ำเต็ม ในจากคู่มือวิธีการ ซึ่งถ้าเราไม่อ่านคู่มือจริงๆเราก็ จะไม่รู้เลยว่า นึกว่าเอามาแล้วก็วางแล้วมันจะ ไม่ใช่เขาต้อง เอาถุงพลาสติกมาอันนี้ผมก็จะลดน้ำ แล้วก็แมนนวลนะครับเพราะสายไม่ถึง ตรงนี้เขาก็ลดมาแล้วนะแล้วห่อเอาถุง ก๊อบแก๊บถุงกระดาษห่อมา ให้รดเช้าเย็น อยู่ใต้แสงลำไร นี่บอกเอาไว้บอกเจ้าของเขาดู โอเค น้ำมันน่าจะซึมเข้าไปในเปลือกเลี้ยง ก็ ต้องขุดหลุมอีก โอเคถังเดียวน่าจะพอ ราดไปเลย โอเค อันนี้เราก็จะไว้เงี้ย พอตอนเย็นต้องลดอีก ปิด ไปเดี๋ยวเราจะไปอ่านคู่มือดู ฟัง ขึ้นไปข้างบน ไอ้ยาย่า นายแน่มาก คือตอนนี้ผมอยู่คนเดียวเหมือน ออกจากเงาเงา ไม่รู้ไอ้สองว่าเมียไปไหนหมด เออ อันนี้ย้อนแสงเนาะ งั้นเราไม่ต้องย้อนแสง ก็อยู่คนเดียวนี่ครับเหงาไม่มีอะไรทำก็ จะแว่นตาก่อน คู่มือ การปลูกมะพร้าวน้ำหอม สวนพันธุ์มะพร้าวน้ำหอม เตี้ยแท้แม่กลอง ก็คือพันธุ์ เตี้ยแท้แม่กลองอันนี้คือ ร้านที่ส่งมาโฆษณาให้นะครับ ผมโฆษณาให้เห็นไหม คือคือพอดีอยู่คนเดียว ประกาศ ฉบับที่หนึ่ง เตี้ยแท้แม่กลองหนึ่ง เมื่อรับพันธุ์มะพร้าวแล้วแกะถุงพลาสติกที่ห่อมะพร้าวออกทิ้งรดน้ำทันทีและรด ทุกวันห้ามขาดเช้าเย็น หรือครั้งเดียวก็ได้ไว้ที่มีแสงรำไร ที่มีแสงรำไรผมเลย เอาไปไว้ใต้ต้นกล้วยตอนเย็นมันก็แดดจะไม่ร้อนกลางวันก็น่าจะไม่โดนแรง สองพักต้นไม้ไว้สัก สามถึงเจ็ด วัน ก่อนลงปลูกถ้ายังไม่ปลูกหนึ่งเดือน รอฝน คือเมื่อหนึ่งเดือนถ้าเรายังไม่ได้ปลูกก็ รอฝนแนะนำให้ใส่ถุงพลาสติก ดินขุยไผ่แกบดำ ขุยมะพร้าว หมายถึงว่าเอามะพร้าวใส่ถุงนะครับ ถ้ายังไม่ปลูกอย่างที่ผมอ่านเมื่อกี้ หลังจากนั้น สาม ขุดหลุมขนาดหกสิบเซนติเมตรลึกสามสิบเซนติเมตร รองก้นหลุมด้วย มูลวัว แกลบดิบเศษหญ้าปุ๋ยหมัก หรือเท่าที่หาได้ สี่ ตั้งมะพร้าวเอียงสี่สิบห้าองศา ต้นจะเอียง แต่ถ้าตั้งตรงแล้วต้นจะตรง อ๋อ ตั้งมะพร้าว เอียงสี่สิบห้าองศา ต้นจะเอียงแต่ถ้าตั้งตรงแล้วต้นจะอ๋อแต่เขาให้ แล้วแต่ชอบอ๋อ คือตั้งไงก็ได้แล้วแต่ชอบ และสถานที่เหมาะสมเอาดินที่ขุด มากลบให้มิด มะพร้าวให้เห็น ไหลๆรดน้ำให้ชุ่ม เมื่อลงปลูกมะพร้าวต้องรดน้ำประจำ ในคู่มือบอก ในคู่มือนะครับหก อีกหกเดือนค่อยใส่ปุ๋ย หรือไม่อ๋อ ไม่ต้องใส่เยอะ หรือขี้วัวขี้ไก่ ต่อไปก็ใส่ปีละครั้ง ใส่หน้าฝนดีที่สุดถ้าปลูกอยู่ใกล้ร่องน้ำก็เอาขี้โคลน กลบ ต้นมะพร้าว จะดีเลยปลูกตอนเย็นดีที่สุดช่วงบ่ายสามโมงเป็นต้นไปปลูกหลังบ่ายสามนะ แดดร่มๆต้นจะสมบูรณ์ตัวเร็วขึ้น อยู่การบำรุงรักษา จบ นี่คือวิธีการปลูกมะพร้าว เตี้ยแม่กลอง ครับ สวัสดีครับขอบคุณ ที่ดู ฝากกดไลค์กดแชร์ แต่แค่ดูก็มีกำลังใจแล้วครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ